ทำไมชาวต่างชาติหลายประเทศถึงเอาใจช่วยไทยกรณีไทยกัมพูชาทำสงครามกัน อย่างแรกนะครับ คนอินเดียเองเนี่ยนะครับที่พัทยาเองเนี่ยนะครับเขาต่างตะโกนเลยว่าประเทศไทยสู้ๆนะครับไอ้พวกเขมรเนี่ยมันรุกเราก่อนนะครับไอ้เขมรเนี่ยเป็นคนแย่นะครับ และล่าสุดนะครับนี่เป็นอีกคลับหนึ่งของอินเดียนะครับที่มาเที่ยวที่ไทยนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีการเปิดเพลงชาติไทยนะครับและมีการเปิดภาพทหารไทย จะเห็นได้เลยว่าคนอินเดียหลายคนเนี่ยนะครับเอาใจช่วยทหารไทยนะครับคึกคักเลยทีเดียว ที่สำคัญนะครับคลับตะวันแดงเชียงใหม่เองนะครับก็มีการเปิดนะครับภาพในส่วนของทหารไทยและเพลงนะครับให้กำลังใจทหารไทยอยู่เสมอนะครับและปรากฏว่าชาวต่างชาติเองเนี่ยก็ต่างเอาใจช่วยประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับ และผมเองตอนนี้ก็ดูข่าวจากต่างประเทศเช่น CNN นะครับได้มีการทำข่าวเกี่ยวกับไทยนะครับดูในส่วนคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์หลายคนบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับโดนรุกรานจาก Cambodia ก่อน โดย Cambodia เนี่ยนะครับยิงจรวด BM21 ใส่ฝั่งไทยก่อนนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีหลายประเทศนะครับเอาใจช่วยทางฝั่งไทยนะครับเช่นพม่าก็เอาใจช่วยเรา อันนี้เหมือนจะเป็นเกาหลีนะครับรวมไปถึงมีเวียดนามด้วยนะครับมีคนอินเดียมีคนอังกฤษนะครับคนฝรั่งนะครับคนยุโรปเนี่ยเอาใจช่วยไทยทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นช่องข่าว BBC นะครับผมก็มาดูในส่วนของคอมเมนต์นะครับจะเห็นได้เลยว่ามีหลายคนบอกเหมือนกันว่ากัมพูชานั่นแหละเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับเห็นได้เลยว่าสื่อต่างชาติและคนต่างชาติเนี่ยคอมเมนต์เอาใจช่วยไทยและประณามกัมพูชาเต็มที่ เพราะฉะนั้นทหารไทยที่รบแนวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเขารู้ว่าไทยนั้นเป็นฝ่ายถูกกระทำและไทยเราเป็นฝ่ายชอบธรรมในการที่จะตอบโต้กัมพูชานะครับซึ่งล่าสุดนะครับหลายสำนักข่าวไทยได้ลงแล้วว่ามีนักวิเคราะห์ดาวเทียมชาวออสเตรเลียนะครับเขาบอกไว้เลยว่ามีการดูในส่วนของแผนที่คลื่นความร้อนนะครับเห็นได้เลยว่านี่คือหลักฐานมัดตัวกัมพูชาเลยทีเดียวว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายลุกรานไทยก่อนนะครับ